Very warm welcome to Fanatec G T World Challenge Asia, powered by A W S. Two races coming up this weekend at the Chang International Circuit. Fabulous races, but James Stewart, the idea from pole position was to get clear, but Rio Ogawa hadn't done that. Very much enjoying
GT World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า สุดยอด ซีรีส์การแข่งขันรถซุปเปอร์คาร์ จี ที ทรี สุดล้ำ ที่ประชันฝีมือความเร็วในทุกทวีปทั่วโลก ยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย และเอเชีย โดยในทวีปเอเชีย ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ลงสนามประลองความเร็วในสนามระดับตำนานทั้งสิ้น หก สนาม สิบสอง race จาก ห้า ประเทศทั่วเอเชีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไทย ญี่ปุ่น และจีน ตอกย้ำประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางมอเตอร์สปอร์ตของเอเชียอีกครั้ง จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบห้า ศึกแห่งความเร้าใจและความสง่างามที่หลอมรวมระหว่างทักษะการขับขี่ขั้นสูงกับสุดยอดนวัตกรรมบนรถซุปเปอร์คาร์ขั้นสุดยอดได้อย่างลงตัว โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า มีนักแข่งลงประชันความเร็วทั้งสิ้น หกสิบ คนจาก สามสิบสาม ทีมทั่วโลก โดยใช้รถซุปเปอร์คาร์สุดหรูจากแบรนด์ชั้นนำของโลกได้แก่ Lamborghini Ferrari Porsche Mercedes-Benz Audi บี เอ็ม ดับเบิลยู Chevrolet Nissan ด้วยมูลค่าในการสร้างทีมรวมหลายพันล้านบาท ยืนยันการเป็นรายการแข่งซุปเปอร์คาร์ที่มีผู้ติดตามชมและเป็นที่นิยมมากที่สุดในเอเชีย กับยอดการเข้าถึงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านครั้งทางแพลตฟอร์มออนไลน์ และมียอดรับชมไลฟ์สตรีมมิ่งกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านวิว และพิเศษสุดสำหรับปีนี้มาเติมความสนุกสุดเร้าใจไปกับ Support Race รายการ Honda One Make Race ที่ขนความมัน ความดุเดือด มาจอยการแข่งขันระดับโลกถึง สอง รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Honda City Hatchback One Make Race และ Honda Club ตอกย้ำความคุ้มค่าให้กับแฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตที่จะได้รับชมรายการแข่งขันระดับท็อปของโลก และมันไปกับรายการแข่งจากค่าย Honda ในวันเดียวกัน ความเร็ว ความสง่างาม จิตวิญญาณแห่งการแข่งขันจะได้บรรจบกันที่สนามแข่งระดับโลก พร้อมหรือยังที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับการแข่งขันระดับตำนานนี้อีกครั้ง ซื้อบัตรเข้าชมได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม หรือรับชมติดขอบจอผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ในประเทศผ่านทาง True Vision หรือรับชมทางไลฟ์สตรีมมิ่ง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา V Motorsport.